สวัสดีค่ะ รัฐผักหลังห้องนะคะ วันนี้รัฐก็จะชวนเพื่อนๆมาพับดอกบัวด้วยกันนะคะ วันนี้ก็จะเป็นวันโกนเนาะ ก็จะเนี่ยค่ะ ก็จะพามาพับดอกบัวฉบับคุณยายแดงของเราแบบง่ายๆนะคะ คุณยายแดงก็จะพับดอกบัวเพื่อไปไหว้เจ้าที่นะคะเนี่ยค่ะ ซึ่งวันโกนคุณยายแดงก็จะซื้อดอกบัวมาแล้วก็จะมาพับเองแบบนี้นะคะ ก็พับง่ายๆสบายๆฉบับคุณยายแดงนะคะเนี่ยค่ะ ก็จะเสร็จแล้วหนึ่งช่อแบบนี้ค่ะสวยๆแบบนี้นะคะ ก็ ดอกที่สองมาแล้วนะคะเนี่ยค่ะ ก็จะพับกันแบบง่ายๆ ก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดกระดิ่งกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องของเราด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ คุณยายแดงก็จะพับแบบง่ายๆแบบนี้นะคะ อ่าเสร็จเสร็จดอกที่สองแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะดูคุณยายแดงพับไปเรื่อยๆเนาะเนี่ยค่ะ ก็ดอกที่สามแล้วนะคะ เนี่ยค่ะใครที่พับเป็นแล้วหรือพับสวยก็ก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะคะ แต่นี้ก็สำหรับใครที่พับยังไม่เป็นเนาะก็ลองพับตามคุณยายแดงได้เลยนะคะ ง่ายๆอย่างเงี้ยค่ะก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกกำลังใจที่มอบให้กันเสมอมานะคะ ทั้งชมไลฟ์สดเพลง ทั้งชมคลิปทุกอย่าง เพราะบางทีเราจะตอบคอมเมนต์ช้า ก็ค่อยๆไปด้วยกันเนาะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะพับง่ายๆนะคะ ภาพดึกหน่อยเพราะเราก็จะถ่ายกันตอนดึกๆนี้ก็เริ่มได้เยอะแล้วนะคะ เป็นช่อก็จะสวยงามมากนะคะ Thank you for watching my video. Thank you so much for support me every time, every when I upload or and when I on live music. Thank you so much. ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มีให้กันเสมอมานะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นการพับดอกบัวแบบง่ายๆ ฉบับคุณยายแดงของเราเนาะทุกวันโกนคุณยายแดงก็จะซื้อดอกบัวมาพับ แล้วตื่นเช้ามาวันพระคุณยายแดงก็จะไหว้เนี่ยค่ะ ก็จะสวยๆแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆ เราก็จะชมดอกบัวไปด้วยกันนะคะ แบบนี้ค่ะ สวยๆนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนะคะ Thank you for watching my video. See you again next time. Thank you. Bye bye. Have a nice day. Bye bye. เจอกันคลิปหน้านะคะ ฝากติดตามว่าเราจะมีคลิปอะไรอัพลงเนาะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย